อะไรคะพี่ติ๊ก คนเกลือ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood Channel นะครับ วันนี้นะฮะผมพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับตลาดที่นี่นี่ใหญ่จริงๆนะของกินก็เยอะจริงๆนะครับ วันนี้นะฮะผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านพี่แหม่มน้ำส้มคั้นสายน้ำผึ้งนะครับ ร้านนี้ ขายดีร้านเล็กๆไม่ใหญ่แต่ว่าขายดีมากๆเลยนะฮะ ร้านเขาใช้น้ำส้มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียวๆเลยนะทุกคน ผมพาทุกคนมาดูขั้นตอนการทำน้ำส้มคั้นตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึง ขั้นตอนการกรอก เป็นขวดน้ำส้มว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคน
ไม่ตัวเดียวเลยเหรอ นี่น้องๆมันไปทำงานแล้ว นี่พี่ก็ขายทั้งสองร้านนะ ใช่ของของดีอย่างที่ว่าเขาขายตามตามหน้าอย่างนั้นแหละแต่ว่าของเรามันเป็นแค่ลูกเล็กเฉยๆค่ะ
อืม อืม
ปกติค่ะอย่างนี้แหละค่ะลูกค้าจะจะมาก่อนประจำ ลูกค้าประจำค่ะ
นี่น้ำส้มคั้นของพี่นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีผสมเลยนะเพื่อน
ไม่ค่ะล้วนๆเลยค่ะ จะใส่แค่เกลือนิดนึงค่ะ เท่าไหร่คะพี่ติ๊ก ห้าใช่ไหม คนเกลือค่ะใส่เกลือไปตะกี้ ต้นทุนสูงค่ะลูกค้า เอ้ยพี่ต้นทุนสูงมาก
แต่ก็ยังขายในราคา ยี่สิบบาท
ใช่ค่ะขายราคานี้
สุดยอดเลย
เป็นไงคะพี่ใหญ่ ไม่ฟันปลาร้าคือปลาร้า
พี่แหม่มครับเอ่อพี่ขายน้ำส้มมากี่ปีแล้วพี่
ตรงนี้น่าจะประมาณสิบหรือสิบเอ็ดปีอะค่ะ
สิบปีเลยฮะ
ค่ะตรงเนี้ย
ส้มที่พี่ใช้นี่เป็นส้มอะไรฮะ
สายน้ำผึ้งค่ะต้องสายน้ำผึ้งค่ะ
สายน้ำผึ้ง โอ้เป็นส้มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมฮะที่คั้นอยู่ตาม
ใช่ค่ะ
ที่เห็นตามกระบวนการเลยเพื่อนๆทุกคนนะครับราคาก็จะมีอยู่สองไซส์นะฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างราคานี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้ยี่สิบบาทห้าขวดร้อย
ห้าขวดร้อย
ห้าขวดร้อยใช่ไหมฮะนี่จะเป็นไซส์ขนาดนี้เพื่อนๆนะครับนี่ผมพาทุกคนมาดูแล้วก็จะมีอยู่สองไซส์นะครับก็จะมีไซส์สามสิบห้าบาท
สามสามสิบห้า
สามสิบห้าบาทอันนี้จะเป็นสามขวดร้อย
ใช่ค่ะ
ผมว่าไซส์นี้น่าจะคุ้มกว่านะ
ค่ะ
<laughs> แต่ช่วงนี้ ส้มราคาแพงมาก
ไม่
แต่ว่าร้านพี่แหม่มก็ยังขายราคาเดิมนะ
ก็ยังขายราคานี้
ราคาเดิม
ค่ะ
ถ้าเกิดมีเพื่อนๆสนใจนะฮะที่ดูช่อง Speed Food อยู่นะครับ ถ้าอยากสนใจมาสั่งเนี่ยโทรได้ไหมฮะ
โทรได้ค่ะโทรได้
เบอร์โทรอะไรครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสอง
สามเก้า
สามเก้า
ห้าแปด
สามเก้าห้าแปดนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าเกิดอยากจะมาชิมน้ำส้มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพาทุกคนมาเห็นกระบวนการตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนเห็นเป็นน้ำส้มแบบนี้ รู้สึกเป็นน้ำส้มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยนะครับถ้าเกิดได้มาก็มาที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่พี่มีตลาดขายที่เดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ขายที่นี่ที่เดียว
ค่ะที่ที่เดียวเลยค่ะ
นะครับ ขายตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปจนถึง
ตั้งแต่บ่ายสามถึงสองทุ่มค่ะ
สองทุ่ม
สอง
นะครับแล้วก็คือ
ถ้าอย่างเสาร์อาทิตย์ตีห้าเลยค่ะ
ตีห้า
ค่ะ
ตีห้าถึงกี่โมงพี่ตอนนั้น
ตีห้าถึงสองทุ่ม
สองทุ่มเลยเหรอโอ้โห
เสาร์อาทิตย์สองวันแล้ว
ยิงยาวมากเลยเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ยิงยาวแต่ว่าก็จะมีพักตอนกลางวันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีพักเบรกมีพักเบรกยังมีพักเบรกนะฮะ
พักเบรกตอนกลางวัน นี้ลูกค้าเยอะค่ะตลาด
เนี่ยผมพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนะว่าร้านน้ำส้มคั้นเนี่ยเป็นเจ้าดังของอำเภอลำลูกกาด้วยนะเพราะว่า ยังตั้งร้านไม่เสร็จเลยลูกค้ามาถามหาแล้ว
ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงนะฮะไม่ธรรมดาเพื่อนทุกคนครับสำหรับร้านน้ำส้มพี่แหม่มร้านนี้นะครับขายทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยเสาร์อาทิตย์จะขายตั้งแต่ตีห้ายันสองทุ่มเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ขายตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ เนี่ยลูกค้ายังคั้นไม่เสร็จเลยนะยังไม่เริ่มคั้นลูกค้าก็มาถามหาแล้ว ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะโทรมาสั่งหรือว่าอยากจะมาชิมนะครับร้านน้ำส้มคั้นพี่แหม่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านนี้นะครับมาได้ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับมาได้ทุกวันเลยนะครับก็จะเจอพี่แหม่มอยู่นี้นะครับเป็นคนอัธยาศัยดีขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง Speed Food Channel นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ